สวัสดีครับผม วันนี้ พบกับผมนะครับ เบียร์คนเมืองนกนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไร่ข้าวโพด นะวันนี้ไถแปรแล้วครับ วันนี้ไถลง1,300ไปแล้ว1,300นะครับผมเดี๋ยวจะรอปลูกข้าวโพดอีกรอบหนึ่ง รอบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพอ1,300เดี๋ยวพอฝนชะลงมา เดี๋ยวผมจะแปรด้วย1,700อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำการหยอดเมล็ดพันธุ์พืช
เป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรครับอาจารย์รอบนี้
ครับ น่าจะเป็นข้าวโพดหวานนะครับผมรอบเนี้ยข้าว
ชื่อข้าวโพด
โพดหวาน
สวิส
สวิต
นี่
เดี๋ยวฝาก แฟนเพจนะฮะติดตามด้วย เดี๋ยวเราจะลงข้าวโพดหวานทั้งหมดเลยเนี่ยที่พี่น้องเคยเห็นนะพี่น้องเห็นนะ รอบแรกอ่ะมันจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว แต่รอบแรกเราเป็นแปลงทดลองไงมันก็แบบว่า ผมผลิตอาจจะไม่ค่อยได้เต็มร้อยเท่าไหร่เพราะมันเราปลูกถี่เกินไปเดี๋ยวรอบนี้เราจะปลูก ห่างๆหน่อย อย่างน้อยหลุมละเมตรแล้วกัน
พาไปดูผักที่เราทดลองปลูกกันหน่อยว่า
นี่ที่ผมทดลองปลูกครับนี่มีถั่วฝักยาวครับผม
อันนี้
ถั่วฝักยาวนี่
คือแปลงทดลองแล้วนะ
แปลงทดลองครับผมกินได้นะกินได้ครับ เนี่ย
มีถั่วฝักยาว
ปลอดสารพิษ
มีอะไรฮะปะ
นะตามมาครับ
แปลงทดลองของเบียร์คนเมืองนก โอ้โหนี่เราทดลองข้าวโพดหวานไว้ อันนี้เราทดลองว่าหยอด
หยอด1 เม็ดครับผม
หลุมละ1 เม็ดนะฮะ
และห่างกัน1 ศอกนะพี่น้อง ดูปริมาณฝักนะครับผมนี่ เท้าแขน
แกะแขนเทียบนะฮะ
ดู
โอ้โหพอได้ถือว่าแปลงทดลองพอได้มีใหญ่กว่านี้อีก
มีครับนี่เนี่ยดู อย่าให้ดูเม็ดดีกว่าเดี๋ยวแกะให้ดูเม็ดดีกว่าเอาฝักนี้ดีกว่า ฝักนี้แหละฝั่งนี้
นี่เป็นแปลง
ดูครับพี่น้องดูเม็ดนะฮะโอ้โห
ทดลอง
ดูนี่ดูนี่
พอ
นี่ครับผมนี่ฮะเม็ดเต็มฝักครับ
นี่ คือ
เม็ดเต็มฝัก
แปลงทดลองของเรา
ไปทดลองนะฮะเดี๋ยวเราจะลงพันธุ์นี้ทั้งหมดเลย
เราทดลองไว้ประมาณ20 กว่าหลุม
แล้วต่อไปก็มีนี่ครับ
ฟักทอง
ฟักทองที่เราลงไว้
พอเราผลตอบรับดีว่ะอาจารย์ เขียวปัดแต่นี้ไม่ได้โดนไม่เคยโดนน้ำไม่เคยโดนปุ๋ยนะฮะ
ดูใบฮะดูใบ ใบนี่คือแบบไม่มีแมลงหรือไม่มีอะไรที่ว่าจะมา กัดกินเลย ให้ดูลูกมันอยู่ไหนนะ นี่ดอกมันนี่มันเริ่มออกดอกแล้วครับผม
เริ่มมีดอกแล้ว
เริ่มมีดอกแล้วฮะนี่เริ่มติดดอกแล้ว
ติดลูกแล้ว
เริ่มติดลูกแล้ว อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็มี
นี่คือแปลงทดลอง
นี่ครับผมเริ่มมีลูกแล้ว
โอ้โห นี่พอได้เนี่ยพอแกงเลียงได้เลยฮะ
นี่ ได้ครับผม ได้เริ่มมีครับผม นี่คือที่มาไถเมื่อ สักครู่นะฮะรถไถก็เพิ่งจะได้เดินทางกลับไปแล้ว นี่ในราคาไถแล้วก็ ไถเหมานะฮะอยู่ที่ อันนี้500 บาท ต่อรอบนึงนะฮะ1,300เนี่ยในพื้นที่ที่พี่น้องเห็นนะครับ ที่500 บาทเดี๋ยวเราลงผันพวงอีกรอบนึงเพื่อจะให้มันสาดดินให้ร่วนซุยกว่านี้ เพื่อเราจะได้ยงเมล็ด มาเดี๋ยวเราไปดูพาไปดู บริเวณห้างเราเป็นอยู่ดีป่ะ
เถียงนาน้อย โอ้ยดินแม่งโคตรฟูเลยว่ะ
ลึกอยู่นะ
โอ้โหลึกเลยล่ะ
ลึกอยู่นะครับ นี่ดูแค่หัวเข่าผมเลยนะ อันนี้ลงมา3ไปแล้วครับพี่น้อง ลงมา3ไปแล้วเดี๋ยวเราจะลง1,700อีก มาดูดินว่าเนี่ย
โอ้ยสุย
ได้อยู่นะ
นี่เป็นขั้นตอนการเตรียมดินเนาะ
ขั้นตอนการเดินดินครับผม ดินเดี๋ยวนี้จะเป็นดินทรายร่วนครับ ดินทรายร่วนปนกรวดนิดหน่อยแต่ก็เป็นแร่ธาตุของ อาหารของพืชผักที่เราจะปลูก นี่ห้างเราก็ ไม่ได้มาดูแลนานนะพี่น้อง
โดนลม
ห้าง อาจจะมีโดนลมฝนหน่อยนะ น้ำอาจจะขังหน่อยนะครับผม นี่ น้ำออกก่อน
ปลดหูนี้ลงเลยจาน ปลดหูนี้ทิ้งเลย
ถอนใช่ไหม
ยาง ปล่อยลงเลยจบ เถียงนาน้อย เราเตรียมดินกันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมา ไถแปรกันอีกหนึ่งรอบ
ลงข้าวโพดหวาน เดี๋ยวพาไปดูแหล่งน้ำ เดี๋ยวพาไปดูแหล่งน้ำครับผมตอนนี้ฝนก็ตกทุกวัน น้ำ ในที่สระเราก็เริ่มเพิ่มขึ้นเดี๋ยวพาไปดูครับผม อันนี้ก็เป็นท่อที่เราเก็บไว้นะครับผม เป็นท่อสายน้ำหยดนะฮะ ที่เราเก็บหลบรถไถนะฮะ ที่มาไถที่เนี่ยเราต้องเก็บหลบไว้ก่อนเพื่อรอบหน้าเนี่ยเราจะลงแต่รอบหน้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นลงสปริงเกอร์ จะเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับไม่ใช่น้ำหยดละ เอาแบบชุ่มฉ่ำไปเลยเดี๋ยวมาดูพามาดูน้ำครับ นี่ แอ่งน้ำเรา
แหล่งน้ำเขา เฮ้ยแกลงได้ฉันลงได้ปะเนี่ย ดูแหล่งน้ำเรา
หายไปแล้ว
เฮ้ยฉันเก็บไปแล้ว ตอนนี้น้ำเยอะฮะ
ตอนนี้ครับผมตอนนี้น้ำของเราขึ้นมาเยอะเลยครับ เนี่ยดูจากท่อนะ แล้วก็สังเกตบริเวณขอบ มันจะขึ้นมาอย่างน้อยวันนี้ ขึ้นมาเป็นศอก เนื่องจากที่ฝนตก เนี่ยดูปลายท่อเราเนี่ยลงไปเนี่ยลึกมากนะครับ สระเนี้ย บ่อนะครับลึกประมาณ4 เมตรฮะ4 เมตรนะเนี่ยก็ดูจากฝั่งดูจากนะ หลังคาห้างเรา
นู่นฮะ เถียงนาอยู่ข้างบน
หลังคาห้างเราแล้วก็ลงมาสระ จากผิวน้ำเนี่ยก็3 เมตรฝ่า แล้วก็ความลึกจากผิวน้ำลงไปอีกอะ ประมาณ4 เมตรครับผม แต่ก็คาดว่าจะเพียงพอต่อการ ที่ว่าเราจะสูบน้ำขึ้นไปแบบ รดน้ำข้าวโพดของเรา ในฤดูกาลนี้ น้ำทางน้ำก็เยอะนู่นมีกบด้วยกล้องซูมมาหน่อยเห็นกบไหมครับ
นะ
นู่นฮะตัวเหลืองฮะซูมเลยฮะ ซูมเอากล้องซูมหน่อย เห็นกบไหม นู่นครับ เห็นไหมฮะ
เห็นไหมพี่น้อง
มีกบนะฮะเนี่ย
ยังไงนะ
ที่เราทำกินก็คือกบจากสระนี้นะผม เห็นไหมครับเนี่ยร้อยหัวอยู่นะ มีกบร้อยหัวอยู่ครับผมความอุดมสมบูรณ์ ของไร่ข้าวโพดเราอ่ะมันก็มีอยู่เต็มร้อยเหมือนกันนะปลาก็มี เห็นปะเห็นกบไหม
เห็น
นะฮะมีร้อยหัวเดี๋ยวผมจะเอาก้อนหินเฟี้ยงให้ดูนะถ้าพี่น้องไม่เห็นนะ นี่นะพี่น้องดูนะพี่น้องดูนะครับผมจะเฟี้ยงกบให้ดู ตรงนู้นนะฮะปั๊บ น่ะตรงที่ผมปาก้อนหินไปนะเห็นปะจะเห็นหัวกบอยู่ นะ โอ้โหเลย โอ้โหเกือบโดนหัวนะเห็นไหมพี่น้อง
มันนิ่งมากเลยวะ
เชื่องมากเลยเชื่องครับผมนี่ ไม่หนีนะโอ้โหเกือบโดนหัว แม่งต้องเจอก้อนใหญ่ เนี่ยก้อนใหญ่ก่อน เอามาต้มกินซะเลยพี่น้องเฮ้ย
เฮ้ย
โดดที่ตัวครับ
นั่นไงนี่
นี่ โดดลอยน้ำยังเป็นวงอยู่เลยครับผมโดดไปตัวหนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวโน้นโอ้โหมีโน้ตด้วย นี่นะลองดูนะดูนะ
เฟี้ยงเลย
สังเกตดีนะครับผม ปุ๊บ โอ้โห เลย โอ้ยยังไม่หนีครับเฮ้ยเชื่องอ่ะเฮ้ยก็เชื่องอ่ะ เฮ้ยทำไมเชื่องนี้อ่ะ
มันตายแล้วป่ะนะมันอืดป่ะวะ
เดี๋ยว โอ้ถ้ามีเหนะได้กินเลยนะครับพี่น้องนี่กบธรรมชาติเลยเนี่ย เนี่ยกบธรรมชาติของแท้ นี่โดนหัวโอ้โห ยังไม่หนี
เอ้ยมันอื่นมันนิ่งจังวะ
นี่
เดี๋ยวเขาจะไม่เห็นนะซูมหน่อย
เดี๋ยวผมจะลงไปจับแม่งเลย ถ้าไม่หนีนะ
นี่กบนะฮะพี่น้อง
เดี๋ยวผมจะลงไปจับให้ดู
ไปแล้วเบียร์วันชัยแก้ผ้าแล้วฮะ
เดี๋ยวผมจะลงไปจับพี่น้องดู ว่า กบจริงป่ะมาครับ
ไปแล้วฮะเบียร์คนเมืองนก เห็นไม่ได้ฮะ เห็นไม่ได้
หอยหอยครับ
เฮ้ย ไปฮะ ไปฮะกบตัวใหญ่ไปจับกบตัวเล็กฮะ ไปฮะ ไปแล้วฮะ ย่องเบาไปแล้วฮะ เฮ้ยโอ้โหมันดำน้ำไปแล้ว จับกบมือเปล่าฮะ ไปแล้วดำปุ๊บถีบตีนเลยอะ เฮ้ย
ไปอีกหนึ่งตัวครับ
ไปอีกหนึ่ง ดูดีจี้
บอกแล้ว มีครับผม จริงๆผมไม่ได้โกหกนะครับ กบเยอะนะสระเนี้ย
นั่น เอาอีกแล้ว แต่ตัวไม่ใหญ่มากตัวกำลังแกงเลยอะ
กบหนากบรุ่นน่ะ หอย นี่ หอยครับ มีหอยนะฮะ น้ำขึ้นเยอะเนาะ
อ๋อฮะกบไม่ได้เล่นหอยนะฮะ
ได้เผาแล้ว
ได้กี่วะจานมันเนี่ย
ได้กี่ครับ ได้กี่แน่นอนนี่
โอ้ยเป็นหอบเลยเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บเอาที่ใส่ฮะ เอา น่ะมันไง
มีครับมีเผาแน่นอนวันนี้ นี่ สอง
ไม่มีโลนะมีโลนะเนี่ย โอ
ตัวยังใหญ่ตัวยังใหญ่
้
หาอยู่หากินครับผม ถีปะนอกเราเนาะ น้ำขึ้นเยอะเนาะ
เยอะเลยล่ะครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
ตกขึ้นมาเนี่ย หอยก็เยอะ มีแองกวางด้วย มีแองกวางด้วย
นั่นแน่มีแมงปลาด้วย
ใหญ่เลย เรื่องมากเลย แองกวางเนี่ย ติดท้องกระทะเลย โอ้หอยเยอะนะ โอ้หอยหลายครับนี่ ครับ จัดไป ซิงเกิล
เป็นไงอาจารย์
ครับผม
โอ้โหเป็นโลเลยเฮ้ย
วันนี้เราก็ได้แล้วพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเผากินกันเลย
ไป